ครับก็กราบสวัสดีสมาชิกแฟนหมัดแฟนมวยนะครับวันนี้ก็จะออกทัศนวิจารณ์นะครับมวยรักมวยชอบนะครับมวยไทยพันธมิตรประจำวันจันทร์ที่ 18 พฤศจิกายน 2567 นะครับวันนี้ก็คัดทีเด็ดมาฝากแฟนหมัดแฟนมวยด้วยกัน 3 คู่เน้นๆนะครับก่อนเองก็ต้องขอฝากตัวช่วยหน้าตู้ไว้ด้วยนะครับสำหรับท่านใดที่มองหาตัวช่วยดีๆอยู่นะครับก็ขอฝากมวยหูรายวันไว้ด้วยนะครับสำหรับรายวันเพียง100 บาทเท่านั้นนะครับก็สามารถโทรมาสอบถามพูดคุยกันได้เลยนะครับ ครับสำหรับมวยหูก็โทรมาสอบถามกันได้ที่เบอร์ 0983754603 นะครับข้อมูลชัดเจนราคาแม่นยำกาอากาศสู้ได้แน่นอนนะครับ ครับสำหรับอีกหนึ่งตัวช่วยนะครับลายเสียงมวยไทยนะครับในกลุ่มนี้มีภาคราคาทุกวันนะครับส่งข้อมูลทุกวันนะครับทุกศึกทุกสายนะครับสำหรับมวยไทยนะครับก็เพียงเดือนละ100 บาทเท่านั้นนะครับสามารถทัก ID ไลน์มาได้เลยนะครับภาษาอังกฤษนะครับ A เล็ก6ตัวแล้วก็ตามด้วย32นะครับ ครับสำหรับคู่แรกของรายการนะครับก็คือทีเด็ดตัวที่1เลยนะครับก็เป็นการชกกันระหว่างเพชรพยัคฆ์พุทธประชาชื่นนะครับพบกับหยกเพชรสิทธิพัฒนานะครับคู่นี้ก็ชกกันในพิกัด108 ปอนด์นะครับ ทางด้านเพชรพยัคฆ์พุทธประชาชื่นนะครับนักชกเนี่ยอายุ16ปีสูง165เซนติเมตรนักชกจากจังหวัดศรีสะเกษชกมาก็ประมาณ50ไฟนะครับทำการฟิตซ้อมอยู่ที่ค่ายมวยศิษย์กำนันเด่งที่จังหวัดชัยนาทน้ำหนักปล่อยๆ53กิโลนะครับน้ำหนักมาชั่งวิชา 108.2 มาลดจุด2ส่วนทางด้านหยกเพชรสิทธิพัฒนานะครับนักชกรุ่นพี่อายุ19ปีสูง166เซนติเมตรนะครับเป็นนักชกจากอำเภอหล่มสักที่จังหวัดเพชรบูรณ์นะครับชกมาก็ประมาณ40ไฟท์ทำการฟิตซ้อมอยู่ที่ค่ายมวยศิษย์ผู้ใหญ่คำล่าที่จังหวัดเพชรบูรณ์น้ำหนักปล่อยๆ51กิโลนะครับส่วนน้ำหนักใบช่างเมื่อเช้านี่ 108.4 นะครับมาลดจุด4สำหรับคู่นี้นะครับทางด้านเจ้าเพชรพยัคฆ์นั้นก็เป็นมวยประเภทจังหวะฝีมือครบเครื่องเตะขาต่อยหมัดนะครับเป็นมวยที่หัวจิตหัวใจดีส่วนทางด้านหยกเพชรสิทธิพัฒนานั้นก็เป็นมวยบู๊นะครับจังหวะเตะซ้ายต่อยซ้ายเป็นมวยที่ประเภทวงในไล่แขนกดตีดีนะครับมีหมัดมีศอกนะครับต้นๆมีโอกาสลุ้นนับลุ้นน็อกได้สำหรับราคาคู่นี้เปิดอยู่ทางด้านเจ้า หยกเพชรสิทธิพัฒนานะครับเป็นต่อในราคา 32 นะครับสำหรับคู่นี้นะครับผมชอบไปทางด้านหยกเพชรสิทธิพัฒนา ครับก็เดินทางมาต่อถึงคู่มวยคู่ที่2นะครับก็คือทีเด็ดตัวที่2นะครับก็คู่นี้ก็เป็นการชกกันระหว่างฉัตรเพชรเกียรติทรงยศนะครับพบกับเพชรสุวรรณมณีเกียรติอภิวัฒน์นะครับคู่นี้ก็ชกกันในพิกัด112 ปอนด์นะครับ ทางด้านฉัตรเพชรเกียรติทรงยศนะครับนักชกนี่อายุ20 ปีนะครับสูง167เซนติเมตรเป็นนักชกจากจังหวัดนครราชสีมานะครับชกมาก็40ไฟท์ ทำการฟิตซ้อมอยู่ที่ค่ายมวยเกียรติทรงยศที่จังหวัดนครพนม น้ำหนักปล่อยๆ 56 กิโลนะครับ น้ำหนักมาชั่งเมื่อเช้า 112.7 มาลด 0.7 ส่วนทางด้านคู่ชกนะครับสุวรรณมณีเกียรติอภิวัฒน์นะครับนักชกอายุ 19 ปีสูง 168 เซนติเมตรเป็นนักชกจากจังหวัดสตูลชกมาก็ประมาณ 30 กว่าไฟท์ทำการฟิตซ้อมอยู่กับนายหัวดอนสุราษฎร์นะครับอยู่ที่ค่ายมวยสอบุญมีฤทธิ์น้ำหนักปล่อยๆ 56 กิโลนะครับส่วนน้ำหนักมาชั่งเมื่อเช้านี้มาตามพิกัดเลยนะครับ 112 ปอนด์ สำหรับคู่นี้นะครับทางด้านฉัตรเพชรนี่ก็เป็นมวยซ้ายนะครับประเภทเข่าในเหนียวนะครับเปิดเกมล็อกลัดมัดตีเป็นมวยบู๊ขยันออกอาวุธนะครับเป็นมวยที่หัวจิตหัวใจดีส่วนทางด้านสุวรรณมณีนั้นก็เป็นมวยประเภทว่าเข่าในล้วนๆนะครับมีหมัดมีศอกนะครับเป็นมวยที่หัวจิตหัวใจดีสำหรับราคาคู่นี้เปิดอยู่ทางด้านสุวรรณมณีนะครับเป็นต่อในราคา 5-4 สำหรับคู่นี้ผมชอบไปทางด้านเจ้าสุวรรณมณีเกียรติอภิวัฒน์นะครับ ครับป้อมเดินทางมาต่อถึงที่เด็ดตัวที่3นะครับก็มองไปคู่ที่3ของรายการนะครับคู่นี้ก็ชกกันในพิกัด116 ปอนด์เป็นการชกกันระหว่างเจริญพรใต้คูบันนะครับพบกับเปลวสีเงินยออาดามันนะครับ ทางด้านเจริญพรใต้คูบันนี่นักชกอายุ 26 ปีนะครับสูง 163 เซนติเมตรเป็นนักชก จากกรุงเทพมหานครนะครับทำการฟิตซ้อมอยู่ที่ค่าย TKD มวยไทยนะครับที่จังหวัดปราจีนน้ำหนักปล่อยๆ 58 กิโลนะครับน้ำหนักมาชั่งเมื่อเช้า 117.8 มาลด 1.8 ส่วนทางด้านคู่ชกนะครับเปลวสีเงินยออันดามันนะครับนักชกรุ่นน้องอายุ 16 ปีสูง 165 เซนติเมตรเป็นนักชกจากจังหวัดพิษณุโลกนะครับชกมาก็ประมาณ 40 ไฟท์ทำการฟิตซ้อมอยู่ที่ค่ายมวยต่อแย้มสวนที่หมู่บ้านนักกีฬาในกทมนะครับน้ำหนักปล่อยๆ 55 กิโลน้ำหนักมาชั่งเมื่อเช้า 116.8 มาลด 0.8 นะครับสำหรับราคาคู่นี้เปิดอยู่ทางด้านเจริญพรนะครับเป็นต่อในราคา 2-1 นะครับ กระดูกมวยการผ่านมวยเบอร์มวยแกอยู่ทางด้านเจ้าเจริญพรใต้คูบอนนะครับ แล้วก็คู่นี้นะครับ ทางด้านเปลวสีเงินนี้จะได้เปรียบรูปร่างสูงยาวสำหรับทัศนะคู่นี้นะครับผมชอบไปทางด้านเจ้าเจริญพรใต้คูบอนนะครับจังหวะฝีมือดีกว่านะครับหลักเหลี่ยมดี IQ มวยสมองมวยดีนะครับไฟนี้ซ้อมดีซ้อมเยี่ยมนะครับมีหน้าเสียตัวเงินดันสู้ดันเล่นนะครับวันนี้จัดเป็นทีเด็ดเลยนะครับสำหรับเจริญพรใต้คูบอน